Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมารับชมหน้าบันพญาครุฑที่วัดชัยสามหมอ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยทาง Bucha Khruth แนะนำให้มากราบไหว้หลวงพ่อพระชัยมงคล ที่วิหารด้านข้างอุโบสถก่อนนะคะ และแนะนำให้เข้ามากราบไหว้พระประธานภายในอุโบสถค่ะ โดยที่หน้าบันอุโบสถจะเป็นองค์พญาครุฑ ที่องค์พญาครุฑเป็นลักษณะครุฑผ้า กายสีทอง ปีกสีแดง สยายปีกสวยงาม และหน้าบันอีกด้านของอุโบสถจะมีองค์พระนารายณ์ทรงครุฑด้วยนะคะ รวมถึงวิหารด้านข้างที่มีหน้าบันเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ ฝากกดหัวใจให้กับช่อง Bucha Khruth และคลิปหน้าจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ